โคขิงลง มันยังหยิบหยิบอยู่
โบราณจ้ะ
ขนมอะไรนะคะ
ขนมข้าวโปงโบราณค่ะ
อ๋อข้าวโพด เสร็จกี่โมงอะคะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนะ
อยากลองชิม
ได้จ้ะ
ไม่รู้จัก
จังหวัดชลบุรีมีที่อันนี้สองงาดำ
แล้วก็มาไปผสมกัน
แตกต่างอยู่แค่งา
แล้วก็กินได้เลยใช่ไหม
ทานได้เลยได้ค่ะ
หนูกินได้เลยเดี๋ยวหนูซื้อกล่องนึงได้กี่ตัวคะ
จ้า ห้าตัวใช่ อย่างเดียวปิดฝาให้สนิทเหมือนเดิม ปิดฝาแล้วก็มัดถุงแค่นั้นแหละ มันก็จะ ห้าสิบค่ะ
ครับผม
หนูปิดดิ
แป๊บหนึ่ง
นี่ถ่ายตอน
เอาอะไรปะมีชีส
ไม่กินก็กินแบบ
ข้าวตูข้าวเหนียวแก้วโบราณค่ะเต้าหู้สดน้ำส้มคั้นไหมคะ
แต่ไอ้นี่ก็เอาด้วยกำลังจะบ้าเอาใหญ่หรือเอาเล็กโป้
อ๋อรสชาติเดียวกันปะครับ
รสชาติเดียวกันค่ะแค่แค่นี้
อ๋อ
น้ำดอกมา
คือรับประทานง่ายแต่ว่าอันนี้ก็คือแช่เย็นไว้ได้นานอันนี้สองขวดละห้าสิบห้าสองขวดร้อยอันนี้สามขวดร้อย
แล้วอันนี้มันเป็นขอโทษลูกแยงบูดอันนี้น้ำมันหวานอ่ะ
ทาง ทางแปดริ้ว ใช่ อันนั้นจะเป็นกลิ่นควันปืน
เออมีกลิ่นแบบอัน
อ่าอันนี้จะเป็นกลิ่นทางบ้านแพ้วจะเป็นกลิ่นประมาณนี้ค่ะอันนี้พี่ลองชิม
ของนี่ก็อยาก
คุณครับผม
ขนมไทย
น้องขอจิ้มอันนึงดิมีไม้
มีมีค่ะมีไม้จิ้มอยู่แล้วค่ะ
อ่ะเหรอคะ
ซาบะย่างค่ะ
พอดียังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบไอ้นี่
ตังค์แม่ไม่พอแล้ว
โอนโอนได้ไหม
เผือกหิมะรักที่ถุง
แล้วก็เผือกกวนกล่องหนึ่งครับ
ใส่รวมเลยนะคะ
ได้ครับ
ย่างค่ะ
เราจะไปยิงอะไรอ่ะค่ะ กินได้นะคะ นี่ชิมได้ไหมชิมได้ค่ะชิมได้ มันเหมือนข้าวอะไรตรงนั้นไหมข้าวโป่งไม่เหมือนกัน อันนี้ อันนี้เราจะทอดทอดด้วยน้ำมันคลุกแล้วก็
เอาป้าเราอ่ะเจ้าอร่อยเลยจ้า
กินยากแล้วนะครับผม ถ่ายได้เลยครับ
ครับ
ลองชิมได้นะครับ
สาม
สามนะครับ เอากล่องไปเลยห้าชิ้น
อ่าที่นี่ไม่ท่วมชากแง้วไม่ท่วมเอาน่าสงสารที่สุดก็คือเถานางวุฒิครับ เถานางวุฒิลงทุนไปเยอะมากอ่าแต่ฝนตกไม่หยุดนะเถานางวุฒิ
เท่าไหร่คะ เอาสี่สิบพอ
ไม่มีหมูใช่ไหมครับไม่ได้ทำ
ไม่มี
ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ เพราะว่า มันกรอบมันจะไม่
ไปซื้อทุกอาทิตย์ยังร้องไม่เคยมี
มาให้ยายก่อนเลยขอยายหน่อยค่ะ
ขอได้ไหมลูก
ขอได้ไหมคะ
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
อันนี้ไส้นี้มีหมูป่ะคะลูก
ไม่มีหมูค่ะเป็นไส้เจ
ไปเจอ๋อโอเคครับ
อ๋อ
มันยกมันนี้แหละ
เมียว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  เมียว เมียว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  เมียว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 